เรากลับมาที่เหมืองแห่งการฟาร์ม gem แต่ในวันนี้เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อฟาร์ม gem นี่คือเกาะแห่งจิตวิญญาณของ Titanic ตัวใหม่ ในวันนี้ เราจะมาตามหา Titanic ตัวใหม่กัน เกิดมาอย่างนั้นแหละจิตวิญญาณอะไรมันมีแต่เกลือ จิตวิญญาณแห่งเกลือ แต่ผมเห็นเขาเปิดกันได้ง่ายนะแพ็คนี้ เห็นหลายคนเลยเปิดกันได้เพราะฉะนั้น <laughs> ผมไม่น่าจะพลาดใช่ไหม จิตวิญญาณแห่ง Titanic มันมีที่ไหน มันไม่มี พูดไปเรื่อย ไป boost แป๊บหนึ่งเอาละ เราเริ่มจากถ้ำแรก ถ้ำตรงนี้เขาปรับเวลาในการ spawn หีบสมบัติใหม่นะฮะเป็น5นาทีนะครับ นานกว่าเดิมก่อนที่หีบสมบัติจะลงมา ที่ตรงนี้เป็นที่แห่งจิตวิญญาณแห่ง Titanic ตัวใหม่ ปรากฏขึ้นมา โอ้สวยมาก เขาทำสวยนะอันนี้ โอ้โห <laughs> 3ตัวไม่ซ้ำกันเลย อ่าฮะ Emerald Amethyst Strength 4ครับ Companion 2 Companion 3 Agility โอเค Strength 4ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่า Companion 1มีเจ้า Redstone Cat นะฮะมี Emerald Monkey แล้วก็ Amethyst Dragon นะครับมีแมวมีลิงมีมังกรนี่คือมังกรเหรอ ดูไม่ออกแฮะ นี่คือมังกรฮะ อ๋อมีฟันมังกรอยู่ มังกรแมวแล้วก็ลิง อ่ะฮะ มันดูแบบเหมือนมีมูลค่ามากขึ้นนะแต่ว่าต้องไปดูที่ตลาดว่าราคาเท่าไหร่ ผมยังสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของ Titanic ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ Titanic ที่เป็น gem เป็น diamond โอ้โหไม่ซ้ำกันอีกแล้ว อ๋อซ้ำกันแต่ว่าเป็น rainbow ฮะ เอาละครับตัวใหญ่ยังไม่มา Titanic ยังไม่มาเหมือนพลังงานจะไปแล้วเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้ว อย่างนั้นเปลี่ยนที่ ไปที่อื่นต่อ เรามาที่ตรงนี้ไซเบอร์ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยจิตวิญญาณแห่ง Titanic จะมาไหม ตัวใหญ่ก็ได้ ตัวใหญ่ Titanic <laughs> หนึ่งแพ็คผ่านไปอีกตัวหนึ่ง ครบหนึ่งแพ็คพอดี จิตวิญญาณแห่ง Titanic เพอเจออะไรฮะ มันมีที่ไหน มันไม่มี จิตวิญญาณ มันมีแต่ความเค็ม เป็นเหมืองแห่งการฟาร์มเกลือเค็มล้วนๆเค็มจริงๆอ่ะฮะอ๋อให้เหรียญด้วยเหรอ เหรียญอะไรก็ไม่รู้ มีเหรียญด้วยฮะเอาละแต่ว่าที่ตรงนี้ในถ้ำแรกนั้น ผมเชื่อว่า เป็นถิ่นกำเนิด แห่ง Titanic ตัวใหม่เป็นถิ่นกำเนิดเป็นแบบอารยธรรมโบราณเลยนะฮะถิ่นกำเนิด Titanic ตัวใหม่แน่นอนตรงนี้ ทำออกมาสวยซะขนาดนี้ ให้คนมาเปิด Titanic ใช่ไหม มาเลย Titanic ตัวใหม่ Titanic ตัวใหม่ Dragon มา2ตัวเจ้าลิง3ตัวที่เหลือเจ้าแมว หรือว่าต้องมายืนที่บ้าน ยืนที่หน้าบ้านเขา มี Titanic ไหมครับตรงนี้ อ่ะฮะเปิดหน้าบ้านเลย เปิดที่หน้าบ้านเขา โอ้โหลิงเกาะต้นไม้ <sighs> เขาก็เปิดกันได้เยอะนะ ผมเห็นหลายคนเปิดกันได้แล้วตอนนี้แต่ว่า ทำไมผมไม่มี <laughs> เหลือกี่อัน เอามา3อันหน้าบ้าน บ้านใครก็ไม่รู้ มี Titanic อยู่ไหม โอ้โหตัวใหญ่สักตัวก็ยังไม่มี มังกรมา3ตัวแล้ว เขาทำสวยดีนะอันนี้ มีพื้นที่ให้เดินเล่น โอ้นี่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 หน้ากากตรงนี้ อาจจะเป็นพลังงานแห่ง Titanic ก็ได้ ลองดูสิ มาเหอะมาเหอะมาเหอะ ในน้ำล่ะ โอ้เราเดินบนน้ำได้ เปิดมา พลังงานบนน้ำ2แพ็ค <laughs> ตัวใหญ่สักตัวก็ไม่มีอันสุดท้าย คือสวยดีนะ เป็น Exclusive X ที่สวยดีนะฮะแต่ว่า เหมือนเดิมยังเค็มเหมือนเดิม4ตัวครับมังกร ก็พอใช้ได้อยู่มังกร4ตัวมังกรน่าจะหายากสุดใช่ไหม Companion 3ใช่เจ้าลิง2แล้วก็เจ้าแมว1นะฮะ นี่คริสตัลแห่งพลังงาน Titanic แน่นอนตรงนี้ พลัง Titanic แน่นอนเอ้าอ๋อพื้นที่ไม่พอ ยืนตรงนี้ไม่ได้ต้องตรงนี้ พลังงาน Titanic Titanic อันนี้ว่าแล้วมันตั้งอยู่ตรงนี้ โอ้มังกร โอ้ยถ้าขยายใหญ่กว่านี้นิดนึงนี่คือแบบ Titanic ไปแล้ว มังกรตัวใหญ่ฮะ โอ้ diamond 1มีมังกรกับแมวนะฮะที่เป็นตัวใหญ่ โอเคได้มังกรมา 0.7% มันเป็นคริสตัลแห่งพลังงาน Titanic ต้องมาแน่นอนตรงนี้ มา Titanic Titanic ไปตั้งใกล้ๆนั่นแหละเก็บพลังงานมา เก็บพลังงานมา โอ้ เจ้าแมวกับลิง นี่ข้างบนนี้แน่นอนอันนี้ แน่นอน ลิงแน่นอน <sighs> เมื่อไหร่จะมาเนี่ย Titanic <laughs> เริ่มท้อใจแล้วนะ ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ Titanic จะมาไหม เมื่อไหร่นายจะมา อ่ะ สุดท้าย อีกหนึ่งแพ็ค Titanic นายมาเหอะ ไม่ต้องเขินอาย ออกมาได้แล้ว เรารอนายนานมากแล้ว Titanic สักตัวหนึ่ง มาเหอะ อันนี้แน่นอน มังกรไม่ได้สักตัวเลย มาเถิด Titanic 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 โอ้โห เนี่ยพอเปิดได้แล้วปุ๊บแพ็คต่อมามันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะมันจะแบบโล่งมาก โอ้ ต้อง re เซิร์ฟหรือเปล่า ออกเกมเข้าใหม่อะไรอย่างงี้ไม่ทันแล้ว หมดแล้วฮะ เนี่ยไม่มีเลยมังกร มาที่ตลาดดีกว่า มีใครมีสัตว์เลี้ยงที่แบบ เจ๋งๆไหม มีความรู้สึกว่าราคาขึ้นจริงด้วยครับ อันนี้29 billion Leprechaun โอ้ ตัวใหม่70 billion เลยเหรอ เจ้าเยตินะฮะ ตอนนี้มี 4,000 กว่าตัว แต่มันเปิดยากขึ้นนะครับ ราคากลางอยู่ที่51 billion อันนี้คือตัวใหม่ตรงอีเวนต์ ยังไม่ได้ไปเปิดเลยนะฮะ มันไม่ค่อยมีกำลังใจในการเปิด อันนี้5 billion เหรอ Royalty ด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็น shiny อะ shiny เพื่อนขายกันแพงมากเลยนะ500 billion 300 billion ขายได้สักประมาณ6ตัวซื้อ Titanic ได้เลยอะ59 billion อันนี้ golden อ้าวร้านข้างล่างขายแพงใช่ไหม เจ้าแมววาดรูป 40,000 ตัวไปแล้วนะฮะ เยอะมาก เนี่ยเหมือนราคาขึ้นจริงนะ จริงด้วยครับ ราคาขึ้นมาหน่อยๆ ทุกอย่างเลยอะ เหมือนทุกคนพร้อมใจจะขึ้นราคากัน คนต้องฟาร์ม gem ก็ลำบากหน่อย แต่คนขายสัตว์เลี้ยงนี่คือค่อนข้าง ถือว่าโชคดีช่วงนี้ ราคาสัตว์เลี้ยงขึ้น อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ